ละครเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา และตอนฆ่านางวันทองได้ ณ บัดนี้ค่ะ จะกล่าวถึงโฉมเจ้าพลายงาม เมื่อเป็นความชนะขุนช้างนั่น กลับมาอยู่บ้านสำราญครรภ์ เกษมสันต์สองสมภิรมย์ยวน พร้อมญาติขาดอยู่แต่มารดา นึกนึกตรึกตราละห้อยหวน โอ้ว่าแม่วันทองช่างหมองนวล ไม่สมควรเคียงคู่กับขุนช้าง อย่าเลยจะรับแม่กลับมา ให้อยู่ด้วยบิดาเกษมศรี พรากให้พ้นคนอุบาทว์ชาติอัปรีย์ ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความโกรธา พอตกค่ำ พลายงามจึงออกเดินทางไปบ้านขุนช้าง สะกดผู้คน ภูตพราย และแก้อาถรรพ์ แล้วสะเดาะกลอนเข้าไปถึงชั้นสามห้องนอน ถอนสะกดนางวันทองแล้วเจรจากัน
อ้าว พลายงาม เจ้ามาได้อย่างไร เจ้าบุกรุกมาถึงที่นี่ไม่กลัวภัยรึ
แม่ ข้าคิดถึงแม่ ข้าขอโทษที่ข้าขึ้นมาบนเรือนตามอำเภอใจ
แล้วเจ้าบุกรุกมาถึงที่นี่มีเรื่องอันใด
ข้าสงสารแม่ที่แม่มาอยู่กับขุนช้าง แม่ แม่กลับบ้านกับข้าเถอะนะ
แม่ไปไม่ได้หรอกลูก เพราะสิ่งที่ลูกทำอยู่ตอนนี้มันผิด และอีกอย่างถ้าลูกอยากให้มันเป็นเช่นนั้น ลูกก็ต้องไปทูลขอพระพันวษาก่อน
ถ้าลูกรอถึงเช่นนั้น ลูกเกรงว่าถ้าขุนช้างตื่นเข้า ขุนช้างจะไม่ให้แม่ไปกับข้าเป็นแน่เลย แม่ไปกับข้าเถอะนะ
ฝ่ายพลายงามได้คิดว่าถ้าขุนช้างรู้ว่าลักนางวันทองมา ก็คงจะนำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระพันวษา มารดาก็จะต้องโทษ คิดแล้วจึงให้หมื่นวิเศษผลไปหาขุนช้างที่บ้าน ช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องราวอย่าให้ขุนช้างโกรธ
ขุนช้างขุนช้างขุนช้าง ท่านอยู่หรือเปล่า
มีอันใดหรือ
ข้ามีเรื่องจะมาคุยกับท่าน คือว่าเหตุการณ์เมื่อคืนท่านคงรู้แล้วสินะ ตอนนี้ นางวันทองได้อยู่ที่บ้านของพายงาม เจ้าอย่าได้โกรธไปเลย ตอนนี้พายงามไม่ค่อยสบาย ข้าก็เลยส่งคนมาพานางวันทองไป เกรงว่าจะไม่ได้เจอหน้าแม่อีก พอพายงามหายดีแล้ว ข้าจะพานางวันทองกลับมาส่งให้ท่านเอง
คิดไว้แล้วต้องเป็นเช่นนี้ อ่ะมีอะไรก็ให้บอกข้า ไม่ใช่พาแม่วันทองของข้าหนีไป
เอาละงั้นข้าขอลากลับก่อน
ไป
ขุนช้างได้ฟังก็ทั้งโกรธและแค้น จึงร่างฟ้องและถวายฎีกาแด่สมเด็จพระพันวษา ขุนแผนได้อยู่กับนางแก้วกิริยาและนางลาวทองมาด้วยความผาสุก ตกกลางคืนคิดถึงนางวันทอง จึงออกเดินมาที่ห้องนางวันทองที่เรือนของพระไวย ปลุกนางขึ้นมาสนทนาด้วย
อ่ะ นี่มันก็ค่ำแล้ว พวกเจ้าสองคนไปนอนได้แล้วล่ะ
จ้ะพี่ จ้ะ
วันทอง วันทอง
อ้าว พี่มาได้อย่างไร
พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน วันใดที่พี่ไม่เห็นหน้าน้อง พี่นอนไม่หลับเลย เจ้าไปอยู่กับพี่เถอะนะ
ไม่ได้หรอกพี่ เพราะสิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนนี้มันผิด อีกอย่าง ถ้าพี่อยากให้เป็นเช่นนั้น พี่ก็ต้องไปทูลขอพระพันวษาก่อน เราพักเรื่องนี้ไว้คุยกันวันหลัง น้องง่วงนอนแล้วแหละ นอนกันก่อนเถอะ
มึงมาแล้วแหละ
เออ ง่วงนอนแล้ว น้องง่วงนอนแล้ว ทำไงอ่ะลูก ไม่นะ ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ พี่ พี่ หนูจะหัว เอาไงพี่ ฉันฝันร้าย ฉันฝันว่ามีเสือมา น้องฝันว่ามีเสือมาตะครุบตัวน้อง จะ มันจะเป็นลางบอกเหตุอันใดหรือไม่พี่
มันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวลหรอก เรื่องที่เรื่องที่น้องฝัน น้องกังวลไปเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะแก้ฝันให้ นอนต่อเถอะ
วันรุ่งขึ้น สมเด็จพระพันวษาเสด็จออกว่าราชการ เห็นขุนช้างเข้าเฝ้าอยู่ จึงตรัสถามว่า
เดี๋ยวนะมองไปตาม
เรื่องราวมันทองไม่จบไม่สิ้นจริงๆอะไรต่อวะ
ทหารทหาร
ทหาร
สี
มือสี
ไปตาม
เจ้าจงไปตามนางวันทอง
คุณแผน
คุณแผนคุณใบไปค่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว แหม
ขุนแผนนางวันทองและหมื่นไวยพระพันวษาได้ให้ข้ามาตามท่านทั้งสามไปเข้าเฝ้า
เป็นแผน
คุณแผนอ่าเป็นคุณแผน
อะไรวะ ข้าจะให้เจ้าเลือก ระหว่างขุนแผน ขุนช้าง และหมื่นและหมื่นไวย เจ้าจะเลือกใคร
ขุนแผนข้ารัก เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ขุนช้างก็ผูกพัน สารพันจะอดออมถนอมนัก ไม่เคยที่จะให้ลำบาก ส่วนพลายงามก็เป็นเลือดในอก ย่อมหยิบยกความรักเท่ากับผัว ข้าไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้เลย ก็แล้วแต่ท่านจะทรงเมตตาพระพุทธเจ้าค่ะ
นี่เจ้า ช่างเป็นหญิงสองใจ จริงๆ
ขำอีก
ในเมื่อในเมื่อข้าให้เจ้าเลือก เจ้าไม่เลือก
จะเลือกไม่ได้
พญายมราช
เอา
นำนางวันทองไปประหาร อย่าให้เลือดตกถึงแผ่นดินกู เอาใบตองรองเลือด ไป
เอาไปทางลงเลือดแน่
มาเลย มารับดิ มารับดิ
ทุกคนต่างพากันตกใจและเศร้าโศกเสียใจ
เอาก็ตก
เอาตกใจไม่ดีเฮ้ย
ก็คือแล้วเมื่อกี้นี่
อุ้ยบอกคุณตกใจว่า
พญายมราชคุมตัวนางวันทองไปที่ตะแลแกง ทุกคนก็ติดตามไปพระควรนาง
เอา อ่ะ
นางวันทองกล่าวกับพระไวยว่า วันนี้แม่จะลาพ่อพายแล้ว จะจำจากลูกแก้วไปสูญสิ้น พอบ่ายก็จะตายลงหนดิน ผินหน้ามาแม่จะขอชม เกิดมาไม่เหมือนกับเขาอื่น มิได้ชื่นเชยชิดสนิทสนม แต่น้อยน้อยลอยลิ่วไปตามลม ต้องตรอมตรมพลัดพรากแม่แต่แผ่นดิน ร่ำพางนางกอดพระหมื่นไวย น้ำตาไหลซบเซาไม่เงยหน้า งั่วงุ้มฟุบลงกับพสุธา กอดลูกยาแน่นิ่งไม่ติงกาย พระไวยก็รำพันถึงนางวันทองผู้เป็นแม่ โอ้เจ้าประคุณของลูกเอ๋ย แม่เคยเลี้ยงลูกแล้วสั่งสอน ผูกเปเหช้าให้ลูกนอน ป้อนข้าวอาบน้ำให้กินนม เป็นเพราะกูรับแม่กลับมา ท่านจึงลงอาญาเป็นพ่อใหญ่
มันจะซึ้งก็ไม่ซึ้งนะ
ว่าพากิ้งเกลือกเสือกไป
เสือกดิเสือก
สะอื้นไห้อยู่ที่ตีนของมารดา
นี่ตีนเอา
จับ
ขุนแผนควรกับนางวันทอง
แต่ขุนแผน
ที่ได้ตกระกำลำบากมาด้วยกันช้านาน ขุนแผนแสนโศกสงสารน้อง
นั่งไงวะนั่งไงวะ
นิ่งนั่งฟังวันทองให้อัดอั้น นางหันมากอดเท้าเข้าจาบัน ขุนแผนนั้นซบหน้ากับหลังเมีย นางแก้ว นางแก้วกริยาและนางลาวทอง ก็ได้เข้ามาขอสุมากับนางวันทอง
กระบวย
นางวันทองก็รับสุมาจากทั้งสองนาง
มาเราคุยกับเขา
ยังยัง
ว่าจะเศร้าขอสมา
สิ่งที่น้องเคยทำ
อะไร
พูดเลย
ยังอีก
ที่น้องเคยร่วมเกินพี่ประการใดขอให้น้องด้วย
มันเป็นอะไรวะ สิ่งที่น้อง
พูดไปโลดด้วย
ไอ้กูเป็นคุณแผน
กราบดิ เอางี้ดิเอาพูดไปได้
พ่อท่านคิดว่าถ้าจะไปขอชีวิตแม่วันทองกับพระพันวษา
เลื่อนยศเหรอ
เปรี้ยวพอพอก้มกราบปุ๊บเพลินเพลินพูดแทรกขึ้นมาเลยตัดบท เจ้าไปเถอะ
จงรีบไป
เจ้าเจ้าจงรีบไป
ไปขอชีวิต
ไปขอชีวิตมารดาแม่ของเจ้า
ไปขอชีวิตแม่ของเจ้ากับพระพันวษาเจ้าจงไปเถอะ
เจ้าจงไปเถอะ
อะไรก็ต้องฝากดูแลแม่ด้วยดิ
ถ้างั้นข้าจะรีบไปรีบมาข้าฝากดูแลแม่ด้วยอย่าเพิ่งให้ใครฆ่าแม่
เจ้ายังไม่เถิด
ครูคะกล้องครูเก็บได้กี่อันนี้คะ
คะ
วิดีโอ
มันมันว่างเยอะ
เก็บได้กี่
ทำหน้าทำหน้ากู
แปดกิก
โอ้เยอะ
มึงกูขี่มิกิ๊กแปดคน
เยอะ
เลยหน่อยชิ
ขอเดชะพระอาจารย์พระคุณเจ้าข้าพระพุทธเจ้ามีใจบริสุทธิ์มีความดีความชอบข้าพระพุทธเจ้าขอแลกพระมารดาแม่วันทองสนองกตัญญูข้าพระพุทธเจ้าค่ะ
อ่าแล้วแต่กรรมแต่เวรของเจ้า
ความดีความชอบของ
ข้าเห็นความดีของเจ้าและพ่อเจ้า ข้าเห็นความดี
ไปเถอะ
ข้าเห็นความดีของพ่อ
เจ้าเห็นความดีแก่
เจ้าและพ่อเจ้า
เจ้าและพ่อเจ้า
ข้าจะขอชีวิตแม่เจ้า
ข้าจะไว้ชีวิตแม่เจ้า สักครั้ง
เจ้าจงไปเสียเถิด
เจ้ายังไปเถิด
แล้วแต่เวร
แล้วแต่เวรแต่กรรมของเจ้า
เจ้า
แม่เจ้า
ของแม่เจ้าว่าเจ้าจะไปทัน
หาแน่เลยลงยูทูบเฮ้ยเอา
ค่ะ
ไม่ต้องหามาจริงเฮ้ยไอ
อ่ะสมมุติว่ามาแล้วธงธง
ท่าน
เอา
เอาเลยมาตรวจแล้วไปเป็นมันทองเนี่ย
ท่าน ข้าเห็นทหารขี่ม้าขาวไอ้ ข้าเห็นทหารขี่ม้าบนภูเขามา
เนี่ยมาตามเลย เฮ้ยเอาดาบมาอยาก
ไม่ทำเสียงครับ
งั้นเราจงรีบประหารนางเสียเถิด
ยัง
ยัง
สงสัยว่าพระสาทรงโกรธ
เฮ้ยใครจะเป็นคุณแผนนี่เป็นคุณแผนคนจริงแต่
จะรีบไปเราประหารนางมาดิ
เอาไปดิ
งั้นเรารีบ
มันยังไม่ฟังเลยอุ้ย
งั้นเรารีบดิ
เราจะรีบคนรีบมาเลย
จะเดินมาหาน้องคนหัวเราะเลย
มาเร็วไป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 มาไปเจ๊จะหายไปหาย
เจ็บจะฟันแล้ว
เอาฟันดี
เอาฟัน
ยัง อะไรวะ
แม่ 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 เก็บข้าวทำไมล่ะ
โอ้โนโนโน โนโน มันจะหลอกทำไมตาย
ก่อน
เอาน้ำตา
นี่แม่กระดีได้ ยังรึกรึกสะทึกสะท้อนใจ ลงสมสวยสลาย
แม่ตายแล้วแม่แม่
แก่นเรื่อง
เฮ้ยแก่เรื่องแล้วเว้ย
แก่นเรื่องด้านนรกเป็นแก่นเรื่องหลักของขุนช้างขุนแผน เพราะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์ได้อย่างชัดเจนที่สุด จากเรื่องเราสามารถตีความได้ว่า พฤติกรรมของตัวละครส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความรัก เพราะว่ารักจึงทำให้อยากได้ และเมื่ออยากได้ก็ต้องไขว่คว้า ต้องแย่งชิง ต้องแข่งขัน เพราะความรักจึงเกิดความหึงหวง ความอิจฉาริษยา ความเห็นแก่ตัว และสุดท้ายก็เพราะความรักจึงทำให้เกิดทุกข์ ค่ะ ละครเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา และตอนฆ่านางวันทอง ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ